หลังจากเลิกงานแล้วเนาะพี่น้อง ไปตลาดได้บักขามป้อมถุงละ10 บาทค่ะ มา3ถุง สิมาดองใส่น้ำผึ้ง ก่อนอื่นเราก็ล้างก่อนเด้อค่ะ ใส่เกลือเม็ดค่ะ เพื่อ ล้างสารตกค้างเนาะ สารตกค้างอยู่ใน ขามป้อม แช่ไว้สัก10 นาทีเนาะค่ะ เบิ่งถุง ถุงละ10 บาทก็ได้หลายอยู่เนาะพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ10 นาที ครบ10 นาทีแล้วเราก็มาล้างออกค่ะ ถ้ามันดำมัน มีคราบดำคราบหยังเราก็สามารถใส่ฟองน้ำมาขัดออกได้เด้อค่ะ แต่ตัวนี้ สะอาดดีอยู่บักขามป้อมตัวนี้ ก็เลย ล้างด้วย มือออกบ่ต้องได้ใส่อุปกรณ์เสริมเนาะพี่น้องตัวนี้ ก็สิใช้เวลาแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน ลูกก็บ่ได้แม่นลูกใหญ่ ล้างก็ต้องล้างทีละหน่วย ขัดถูออกดีๆเนาะค่ะ ของกินเราก็เฮ็ดให้ดีแน่เนาะพี่น้อง หลังจากล้างน้ำเกลือแล้วเราก็ล้างน้ำสะอาดอีกจักสองน้ำค่ะ หนึ่ง สอง น้ำสองค่ะ หลังจากล้างน้ำนี่แล้ว เราก็ผึ่งให้แห้งจักคราวหนึ่งเนาะพี่น้อง ผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อน จั่งมาทำขั้นต่อไปกันค่ะ ผึ่งให้แห้งแป๊บเดียว หรือว่าเอาผ้ามาซับก็ได้ค่ะ ให้มันแห้ง